ครับนี่คือวัดห้วยปลากั้ง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับพระ พุทธบูชานะครับใครก็มาสักการะบูชา นี่คือวัด ดูความสวยงามของพระพุทธรูปนะครับ อืม กำลัง ดู บริเวณทั่วไปนะครับนะสวยงามมากๆจริงๆนะครับ ฝ้าเพดาน ปรับด้วยสีขาว ระยิบระยับนะความสวยงามนะครับช่างกำลังทำงานอยู่นะครับนะนี่คือวัดห้วยปลากั้งนะครับถ้าใครยังไม่เคยมา ท่องเที่ยวนะครับ ก็ความสวยงามของพระพุทธรูปพระอุโบสถนะครับ สวยงามจริงๆครับสวยงามจริงๆ อืม สาธุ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 